สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องแฟนครับ ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกวันครับ ตลาดนัดโค-กระบือหนองกุงกระต่ายครับนี่ อามานี่ตรงกับวันที่สิบพฤศจิกายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ตลาดนี้หมองนี้นะครับเปิดกันทุกวันที่ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบของทุกทุกเดือนครับเนาะ พี่น้องก็เห็นแล้วเบิ่งแล้วก็ เปิดตามนี้นะครับ เริ่มเข้าตั้งแต่ตีสี่ได้พี่น้องเด้อเพิ่นนั้นเริ่มเข้าตั้งแต่ตีสี่ ครับ เพิ่นก็สิเปิดเปิดตามเวลาจังซี่ตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบของทุกๆเดือนนะครับ ครับตลาดนัดหนองกุงโคกระบือเอ่อกระต่ายนี่ก็หนองกุงกระต่ายนี่ก็ ท่านใดที่บ้านของบ้านไกลนะครับก็สามารถเข้าก่อนสามทุ่มได้ครับ หลังจากสามทุ่มมันก็จะปิดประตูนะครับเนาะ ส่วนมาตรการการเข้านะครับ นายฮ้อยครับต้องมีใบรับรองจาก ปศุสัตว์นะครับ ต้องมีใบทุกคนนะครับเนาะ แล้วผู้ใดว่าได้ฉีดวัคซีนสองเข็มก็คือต้องได้ตรวจ แง่ดังพุ้นดังแล้วพี่น้องต้องตรวจวัคซีนก่อนนะพี่น้องเนาะเสียค่าตรวจห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเนาะถ้าผู้ใดได้ฉีดครบสองเข็มหรือเข็มหนึ่งมีใบยืนยันแล้วเพิ่นก็อนุโลมให้เขาอยู่ครับ อันนี้เบิ่งบรรยากาศครับมื้อนี้ ลมว่อยๆครับผมมาสวยจักหน้อยได้พี่น้องเด้อตลาดก็เริ่มสิเบาบางแน่นะครับมื้อนี้หลายหมองหลายบอนตลาดเปิดนะครับเนาะ จังมื้อนี้ก็บ้านหันครับบ้านหันเปิดมื้อนี้เป็นมื้อแรกครับ ตลาดนัดโค-กระบือหนองกุงกระต่ายนี่เปิดเป็นนัดที่สองนะครับนั่นนี่ งัวคุ้ยกับจังที่พี่น้องเห็นนี่นะพี่น้องเนาะ บาดนี้ ลมก็หนาวว่อยๆนะครับลมหนาวมาแล้วคนก็เริ่มเกี่ยวเขานะครับเนาะ อ่าพี่น้องมาหางัวไป เลี้ยงใส่ปลาเฟียงเด้อครับบาดนี้ <laughs> มาหาเลี้ยงเบิ่งงัวมาหาซื้องัวครับมื้อนี้ก็ค่อนข้างสิเบาบางในจักหน้อย ครับ ผมย่างเข้ามานี่มันก็เตรียมรถสิบล้อ ทางเพชรบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมก็เต็มหลาย หลายคันแล้วครับ <laughs> เป็นสิบสิบกว่าคันครับเห็นอยู่นี่ครับเต็มหมอกกอไม่แกงแล้วนะครับเนาะ อันนี้มื้อนี้ก็มาสวยผมก็ประมาณมาประมาณสามโมงกว่าครับนี่ ก็การซื้อขายนัดนี้ก็ เออเริ่มขายได้แล้วครับแต่นัดก่อนเนี่ยมาเบิ่งราคากันนะครับเนาะ นัดนี้ก็บางคนก็สิมาเบิ่งราคาแหน่มายับราคาเบิ่งก่อนนะครับเนาะเอานัดต่อไป นะครับ มาครับมาพี่น้องอยากมาหาซื้อ หลังจากเกี่ยวเขาแล้วเด้อครับบัดนี้หางัวไปเลี้ยงครับ บัดนี้ผมก็จะพายาง เราๆสอบถามมึงราคาเนาะครับว่า ตัวจังสี่ราคาซ้ำใดเนาะครับ ส่วนเบิงส่วนเบอร์นั่นท่านเพิ่นให้ก็สิบอกนะครับเพิ่นบ่ให้เบอร์เพิ่นก็บ่บอกครับ นี่จังโตงสีนะครับงามๆสิครับนี่ อีพอ มันงัวเจ้าบ่
แม่นครับแม่น
ราคาจังไดนะครับจังซี่
ห้าสิบห้าครับ
โอ้พี่น้องพี่น้องมาเลือกเอาครับนี่
ครับห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าเป็นงัวพาลูกไปเนาะพอนี่
ผ่านแล้วครับเอาลูกมันออกครับ
โอ้เป็นงัวพาลูกสูงก็สิอยู่ประมาณร้อยสี่สิบขึ้นเนาะ
ครับผม
ร้อยสี่สิบบวกเป็นงานพางัวพาลูกมาตัวหนึ่งครับ ลงเล็บดีโอ้ห้าสิบขานี่ราคาห้องไว้ได้พอเนาะ
ครับห้องไว้ต่อได้ครับ
ห้องไว้ห้องไว้ครับพี่น้องมาตาใสครับงวดนี่
มาจากปทุมรัฐครับ
โอ้กกขางไหม
ครับ
กกขางไงแก เอาครับจังสี่เห็นยืนอยู่น้ำบ้านผมไปทานอยู่หนาคอกนี่พี่น้องเปรียบเอาเด้อครับ ห้าสิบห้าครับนี่
ครับ
เปรียบใส่กับหนาคอกเลยพี่น้อง
ครับต่อรองได้
อืมต่อร่องได้มาจากปทุมรัฐบ้านที่เล็กเข้านี่ตัว
ครับบ้านบ้านบ้านของท่มครับ
โอ้บ้านของท่ม
ท่ม ครับกับบ้านขี้เหล็ก
ติดปทุมรัฐนี่เนาะ
ครับผม
ตัวเดียวบ่พอมากมันนี่
หัวหลายตัวอยู่
โอ้เอา
ผู้นี้กับแม่นี่อันนี้
เอา
แปดสิบ ห้องแปดสิบเจ็ดแม่ลูก
โอ้แม่ลูกสองตัวนี่
แม่น
ห้องแปดหมื่นเจ็ดพันพี่น้องนี่แม่ลูกสองตัวนี่
แม่ แปดหมื่นเจ็ดพัน
โอ้พอผ่อนมาหลายตัวมันนี่เนาะ
ครับหลาย
มีตะงามๆครับ
แม่น
บันนี้จังจังจังตัวนี้เด้พอ
อันนี้หัวอัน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 นี้นี่ก็อันห้าสิบห้าคือกัน
ห้าสิบห้า
ครับห้องห้าสิบห้า
ตัวนี้ก็หาหมื่นหาคือกัน
ครับผม
ตัวนั้นตัวนั้น
ตัวตัวนั้นนั่นหกสิบหัวโล้น
ตัวหกสิบหัวหลุนเป็นงัวแม่สาวเด้เนาะ
ครับ แม่นแม่สาวผู้นี้กับแม่สาวคือกัน
ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็แม่สาว
ครับอันนี้จังแม่ลูกลูก ลูกแม่คือกันเนี่ยลูกมัน
โอ้ลูกตัวแดงบ่
แม่น
แม่แม่สีเหลืองๆนี่บ่
แม่สีเหลืองเหลืองแต่ลูกแดงแม่น
แต่ลูกสีแดงโอ้เขาทานเลยแม่นี่แม่นี่เปิดไปเท่าไหร่ครับแม่นี่
ครับ หกสิบสองครับ
หกสิบสองตัวพุ่นกับแม่นเนาะ
อันนี้ก็แม่นครับนี่
ตัวนั้นคือแม่นพานลูกสองตัวละมั้งเนาะ
ครับ
ตัวนี้แค่แน่จะได้เนาะท้องมันเนาะ
แม่นแม่น
โอ้ตัวนี้เขาทานเลยพี่น้องนี่นี่ใหญ่เด้อตัวนี้เท่าไหร่พอราคาตัวนี้
อันนี้ก็ห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าสิบเจ็ด เพิ่นนั้นมีด่างอยู่หางเนาะ
แม่นครับ
ด่างอยู่ท้ายหางโอ้ลำตัวเงาตัวนี้ครับ
ตัวเงา
ลำตัวเงา
หนังดีหนังดีขาดี
นมไล่นมด่าง แต่ว่าตัวนี้ลำตัวเงาดี
ครับ
ราคาสมนีพอฟังเด้
ครับห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าสิบเจ็ดนี่เนาะ
แม่นครับแม่น
บัดนี้แม่นี่จังไดจังให้ลูกแดงครับแค่นี้แม่
นี่เนื้อผมเนื้อผมไม่ดูผมไป
มาเบิ่งแต่เบิ่งลูกมันเด้อครับนี่ เอาเบิ่งซ่าๆก่อนนะพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องอยากได้พูดน่ะ
นี่ลูกมันหกสิบกว่าแม่นี่เป็นตาซื้อ
ปื๊ดกกขางกกหางลูกแม่มาเบิ่งพี่น้องเบิ่งแม่เพิ่นหนา หนามุมนะครับ
แต่ว่าลูกดี
ขาก็มี ดำหุยๆเนี่ยจากน้อยเนาะ ติดโบสเนี่ยหน่อยหนึง <laughs> ครับครับผมเบื้องลูกแดงงามครับแม่ ลูกแม่พ่อมันบ่ครับนะ
ลูกแม่ครับลูกแม่
ลูกที่ใดมันเนาะครับตัวนี้
ลูกที่สองครับ
โอ้กกหางพี่น้อง เอาเอาครับมาเลือกมาเลือกมาเอาเลยครับตลาดนัดเท่ามือนี่ครับ งัวพอนี่มาตาปฐมรัฐด้วยครับหลายโตไม่ตัวงาม แต่งแม่นี่โอ้น่าเล่นน่าเล่นน่าสนครับ
แม่น
แม่เงาๆก็เป็นตาสื่อ ลูกตัวนี้นะเป็นงามครับแม่ เอาอีพอ
หกสิบสอง
ขอ ขอเบิ้งขอเบอร์นี้ด้วยพ่อบัตรเนี่ย
ครับ ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสองสาม
สามสองสาม
สองเจ็ดเก้าเก้า
สองเจ็ดเก้าเก้า
ครับผู้ใหญ่นิยม
พอใหญ่ผู้ใหญ่นิยมเนาะ
ครับผู้ใหญ่นิยมเจ้าประเสริฐ
ผู้ใหญ่นิยมแก้วประเสริฐปทุมราชบานโคกทมเนาะ
มาครับ
โอ้ครับ อ้าวพี่น้อง มักตัวไหนครับราคาเป็นตาเบิ้งอยุบาทในมือเนี่ย กล้วยก็มีครับกล้วยก็มีมือนี่กล้วยก็มีกล้วยดอนโอ้แน่นจอก็ เป็นกล้วยเถิกสองตัว
ใครถือความครับมัน
เท่าไหร่ครับบักเถิกเนี่ย
เอามา
ราคา
เอาเดี๋ยวใส่
ห้องไว้เท่าไหร่ ห้องไว้เท่าไหร่
มองไปสามสิบกว่า
สามสิบกว่าเออพี่น้องสามสิบกว่าเด้อครับราคานี่นี่สามสิบกว่านี่ทั้งสองตัวเลยเนาะ
แมน
ตัวละตัวละตัวละสามสิบกว่า พี่น้องอยากได้เขามาเบิ่งเอาโอ้ขาใหญ่ตัวนี้แม่
ขาใหญ่เล็บเจ้าขามือซื้อขา
ของของผู้ใดครับเนี่ยของของ โอ้นี่บ่ของเจ้าเนี่ยอันบ้านซาดเปิดเมื่อไหร่ครับบ้านซาดไหม
มีมือครับ
บ่มีมือ
ก็ว่ามันนั่น
เออเอาบ้านหันเปิดมื้อนี้เนาะ
ครับ
อยู่โฮมคอยมีบ่คุยอยู่โฮมคอยมีบ่
นี่ครับนี่
อาสิพาพี่น้องเบิ่งคุยอยู่โฮมคอยเด้อครับบัด
เออบ่งามๆนี่ก้อนเนี่ย
นี่แหละครับตลาดค่อนข้างที่เบาบางจักหน่อยมื้อนี้นะครับเนาะ ตรงกันหลายตลาด <laughs> ใส่แล้วครับงัวบัดนี้ เท่าไหร่แล้วครับโคมนี่
นี่ว่า หาเก้าครับ
ห้าสิบเก้าแม่ลูกลูกแม่
ครับลูกแม่
สีเม็ดเขาทั้งแม่ทั้งลูกโอ้พี่น้องอยากได้ยังซี่ไป ลงปลาเฟี้ยงนะครับบัดนี้เจอเขาแล้วเนี่ย
แม่น
ราคาสำนี้โอ้ลูกหนาดีเนาะ
ครับลูกนะ
มาเบิ่งมาเบิ่งลูกครับมาเบิ่งลูก ลูกหนาหลุดตุดเลยป่ะ แม่ลูกลูกสองหรือลูกสามแม่มันเนี่ย
แม่
ตัวนี้
สอง
ลูกตัวที่สองเนาะ ลูก แม่นี่การส่งลูกเขาท่าพี่น้อง หาหมื่นเก้าพันราคาห้องไว้ซื้อ
ครับ
เอาราคามีคนอยากได้เนาะ
ครับผม
โทรหาโทรมาหาเพิ่นนี่ครับนี่เบอร์โทรเบอร์ใดเนาะไปเนาะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหกสี่
หนึ่งหกสี่
แปดห้าหนึ่งสาม
แปดห้าหนึ่งสามงวดอยู่น่าเสียงอยู่เนาะ
ครับยังน่าเสีย
อืม เอาแม่นี่แม่นึงครับแม่นี่นึงเจ้าเดียวกันนะมาหันละพี่น้อง ถ้าแม่อยากได้ก็โทรมาเบอร์หันเนาะ
ครับ
ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่
สามหาครับ
สามหมื่นห้าพันลำโตเน่า
ครับ
ปีปีครึ่งเดือนไปหน่อยนะครับ
ครับครับ ปีครึ่ง
ประมาณปีหาหกเดือนอยู่เนาะ
ครับครับปีหาหกเดือน
แม่นี่ได้ลำโตเน่า ได้หนาได้เน่าแต่ว่ามันหันสียังสีเนาะ บัดนั้นสีนวลมันบ่
ครับ
อืม ท่านผู้มักสีสีก็ เป็นตา เรื่องเล็บดีนะครับนี่เล็บดีหมดละ อืม ควายมื้อนี้ก็สิ มันตรงกันหลายสนามเนาะ แล้วก็ช่วงคนเกี่ยวเขาน้ำได้พี่น้องว่าแน่น้อยแน่จากน้อยครับ
หัวโลนคือ
นี่ควายอยู่นี่นี่ครับพอควายแล้วนะครับเนาะ ควายเถิก
หาทะเบียนรถหรือว่าหารถก็เห็นนะครับทะเบียนรถสามสี่หนึ่งแปดมหาสารคามนะครับ
จักบาทที่พอควาย ราคาจักบาทพอ ห้องไว้เท่าไหร่ซื้อไปแล้ว
ทะเบียนรถสามสี่หนึ่งแปดมหาสารคาม
โอ้ราคาเท่าไหร่ครับนี่
ให้ยางมหางัวนะครับเพราะว่าท่านซื้อไว้แล้วท่านได้พ่นสีไว้แล้วนะครับงัวในราคา
สามสิบหก สามหมื่นหกพันพี่น้อง ตัวนี้อีกเท่าไหร่เนาะตัวนี้ตัวเถิกคือกัน
สามหมื่นสี่พันบาทนะครับงัวตัวแม่หัวโล้นนะครับ
จักบาทเนาะครับนี่ตัวเถิกตัวนี้
เพราะฉะนั้นนะครับผู้ที่ซื้องัวนะครับก็ให้มา
บ่แม่นของผมครับถามบัก
เอ๊ะ
หางัวเนี่ยนะครับเพราะว่าเจ้าของ
ลาเนี่ย
เจ้าของมาอยู่นี่
งัวเพิ่น
แต่ละ
ซ้ำ
ถ่าอยู่เพิ่นหารถบ่เห็น
ผมก็ตอบบ่ได้แล้วครับ
ได้ทั้งหัวมาครับ
นะครับ
ใส่ใส่งวดเจ้าอ่ะ
เพิ่นก็คงจะบ่แน่ใจ
แม่ลูกครับผม
แม่ลูกจักบาทแม่ลูก
ทะเบียนรถสามสี่หนึ่งแปด
แม่ลูกเปิดไปหกสิบครับผม
เปิดไปหกสิบ
มหาสารคามนะครับให้มาหางัวเนี่ย
เปิดเบิ่งเบิ่ง อันนี้ครับหกสิบหกสิบแม่ ผูลูกผูน้าดี
ครับผม
ลูกตัวเด็กมันน้อยเนาะ
ลูกเห็ดเขาเรียบร้อยด้วยครับ
แต่เขาไปแล้ว
ลูกแรกเลยครับผม
โอ
ครับ
้ แม่นี่แดงจึงคืนครับ ลูกลูกสีนวล แม่สิแม่นพอบ้านๆเนาะ มัน
พ่อหลอดแล้วครับผมได้ไม่ได้เอาหลอดมาไป
เตี้ย หันใบหลอดมา
ครับผม
นะครับทางสนามเพิ่นก็ให้
หกสิบตัวนี้แม่นปะ
แม่ครับอันนี้แม่สาว
ประชาสัมพันธ์ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
ตัวนี้แม่สาว
ครับผม
ที่ผู้ที่
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่
อันนี้สี่สิบครับผม
มีโทรศัพท์ที่ใช้ข่าวสารนะครับที่
สี่สิบ อันนี้ราคาห้องไว้ซื้อด้วยเนาะ
ครับผม
ใช้ข่าวสาร
ห้องไว้ซื้อ
สูงร้อยสี่สิบได้ครับผม
เออประมาณร้อยสี่สิบแม่
ก็ให้ท่าน
ร้อยสี่สิบ
นี่ก็สี่ร้อยสี่สิบเนาะ
ครับผม
ประมาณ
มาถ่ายเอา
ชนร้อยสี่สิบนี่แหละ
เที่ยวโค้ดนะครับเพราะว่าที่
แล้วก็แม่แยกลูก
ตัวต้นไหนกับแม่นั่นปะ
ได้เข้ากลุ่มกันนะ
ครับ
ตัวมุมๆน่ะ
ครับเพราะว่า
ครับผสมโตมาแล้ว
ทางลูกค้า
อ๋อ
ถ้าไม่รู้ว่าติดติดว่าติดแยกลูกมาแล้วผสม
กันหลายนะครับเป็นร้อยเป็นพันนะครับ
ผสมโคมโตมา
หากว่าโทรมา
หมูว่าติดบ่ติด
ก็บ่สามารถที่ติดตอบ
วันนี้แม่นั่นราคาเท่าไหร่
อันนั้นแม่นั่นสี่สิบห้าครับผม
ได้หลายบันไดนะครับ
สี่สิบห้าได้พี่น้องแม่นี่
หากว่าท่านได้
โคมตัวมาโคมตัวมาจะติดบ่ติดบ่ฮู้ครับนี่นี่
เข้าเฟซเข้าไล่กลุ่มแล้วนะครับ
ลำตัวยาวดี
ท่านก็จะเบิ่งไล่กลุ่ม
นมดีซี่เต้า
อ่า
ก็จะหูนะครับว่า
ครับผม
นมดีนมดีเล็บใส่ได้เล็บใส่เล็บใส่ได้เนาะ
ข่าวสารที่เปิดเมื่อใดที่ เป็นจังใดนะครับเพราะว่าทางสนาม
สี่ตัว
เจ้าทุกตัวครับผม
เพิ่งเตรียมพร้อมนะครับเพราะว่า
ตัวนี้แม่นบ่
อันนี้พ่อแมนครับ
สนามประกาศ
บ่แม่นอ้าว
ขอระวังทางโรคภัยไข้เจ็บคือกัน
พี่น้องอยากได้ของเจ้านี่เด้อครับเนี่ยของเจ้านี่
นะครับเพราะว่าทางจังหวัดเพิ่ง
โทรมาโทรมาครับ
ครับ
มี
นัดมานะครับว่า
มีเบอร์ด้วยครับผม
ครับครับเบอร์เบอร์เบอร์
ให้เปิดจังใดปิดจังใดนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เพราะว่า
แปดสี่เก้า
แปดสี่เก้า
เพราะว่างัวเป็นจังใดก็ถามทาง
ศูนย์เก้าสี่เก้าครับ
ศูนย์เก้าสี่เก้า
สนามนะครับเพราะว่าถ้าโทรมานะครับมันก็หลาย
หรือเฟซบุ๊กยงยุทธคอกวัวซิ่งอะไรครับผม
ยงยศ
คอก
วัวซิ่ง
หลายสายหลายคน
คอกวัวซิ่ง
โอ้ยงยศคอกวัวซิ่ง
นะครับเพราะว่าเพิ่นก็ตอบบ่
ครับผม
อ่าครับติดตามเพิ่นทาง
ค่อยได้ หากว่าท่านได้มีไลน์ไลน์กลุ่มของสนามนะครับ
หน้าเพจหน้าไลน์ มีครับ เบอร์กับเบอร์ให้ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ที่ฮู้ว่าข่าวสารไปจังใด
โอ้ล่มไว้ๆแท้นี่แม่
อยู่บ้านอีกสิบกว่าตัวครับ
นะครับ
เอาอยู่บ้านกันมีเอาลืมถาม
อยู่บ้านกับมี
ครับสำหรับสนามนะครับ
ลืมถามอยู่บ้านใด
บ้านโคกแต่แทน
เปิดทุก
บ้าน
อำเภอกอก
ครั้ง
โคกสะแพน
อำเภอนาโพครับ
ทุกเทียนะครับก็คือตรงกับ
นี่เนาะไปนี่เนาะ
ครับ
วันที่ห้านะครับ
บ่ไกลปานใดดอกครับออกจากนี่ไป
อยู่บ้านมีพวกหัวโลนราคาหลักแสนกับมี
วันที่ห้าวันที่สิบวันที่สิบห้า
อ๋อ
ท้องท้อง
วันที่สามสิบนะครับของทุกเดือนนะครับ
แล้วก็พวกหัวท้องท้องเคเอฟสามหนึ่งเคเอฟหกแปดนี่ครับ
อยู่บ้านมีทองเคเอฟทองหกแปด
หากว่า
ทองสามหนึ่ง
ครับผม
หากว่าจังไดก็ให้มาวันที่
บ้านนี้ราคาหัวหลุนก็มี
หัวโลนกับมีครับท้องคือกันครับผม
ตามเป้าหมายของสนามมันจัดไว้นะครับห้าสิบสิบห้ายี่สิบห้า
ท่านพี่น้องมักอยากได้ สนใจอยากไปเบิ่งเอาเด้อครับอยู่บ้านโคกสะแท่น
ยี่สิบนะครับ เพราะฉะนั้น
เบอร์นี่ละ หรือติดตามทางเฟซบุ๊กอ่ะ
ท่านก็คงจะรับทราบนะครับเพราะว่าสนามเปิดมาแล้วสองนัดแล้วนะครับ
เพิ่นบอกไปหันเนาะ เท่าโบสเท่าโบสจะมีเด้อครับพี่น้องเท่าโบสเท่าโบส
เปิดให้
โบสเท่า
เปิดก็ได้นะครับ
แม่นของเจ้าบ่เท่าโบสนี่
พี่น้อง
ทอดตัวตัวจักบาทน้อยเนาะตัวแม่นี่
สามหมื่นกว่าบาท
ฮะ
สามหมื่น ทุกคน
ตัวนี้สามหมื่นกว่าตัวตัวนั้นขายแล้วโอ้
สนามเปิด
ตัวนั้นม่านติ
ประมาณเจ็ดเดือนแล้ว
ม่านเจ็ดเดือน
สองเข็ม
ตัวนี้แม่มันขึ้นหรอบ่เฮ้ยไหน
มันขึ้นมันขึ้น
โอ้มันขึ้นด้วยนะพี่น้องนี่แม่ เหมาเท่าโบสไปเลี้ยงนะครับนี่ขึ้นแล้วนี่ขึ้นแล้ว
ประตูหนึ่งเท่านั้น
ราคาสามหมื่นตัวเดียวก่อน
ประตูหนึ่ง
สามหมื่นพันอ๋อพี่น้องอยากได้มีเบอร์บ่เนาะฝากเบอร์บ่
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สาม สูงร้อยสี่สิบชนนี่นะครับ โอ้เท่าโบสนะครับนี่ ราคาซัมนี่ครับราคาซัมนี่นะ โอ้แม่นี่เขาหักตัวนี่แม่ เอาหนึ่งย่างเอาหนึ่งสันตัวนี่งัวไทยบ้านเฮาด้วยครับนี่ งัวไทยทรงทรงไทยบ้านเฮาก็มี นี่ครับนี่ อันนี้ แม่ลูกบ่ครับนี่เฮ็ดจังได เฮ็ดเฮ็ดมีแต่แม่ซื้อ
ไม่ได้แม่ไม่ได้
โอ้แม่นี่แยกลูกมาติเฮ็ดจังได
ครับผม
เท่าใดเฮ็ดจังซี่ไหม
เปิดไปสามสิบสาม
โอ้สามสิบสามเลยพี่น้องนี่ราคาห้องซื้อได้เนาะ
ครับผม
ราคาต่อกันก็สิลงมาอีกอยู่เนาะตัวเดียวติจะว่าตัวเดียวติ
มาหาตัวครับ
อ่าตัวขายหมดแล้วเหลืออยู่
ขายไปซีเหรอครับ
ขายสี่เหลือตัวเดียว
ครับผม
เอาพี่น้องอยากได้ตัวนี้นะครับเนี่ยอ้างเลิกดีตัวนี้เนาะ
ครับ
ราคาซ้ำนี่ครับก็เป็นตาไปเลี้ยงใช้เฟี้ยงยุ่นล่ะ อ่ะฝากเบอร์บ่ครับฝากเบอร์บ่
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามสี่เก้า
สามสี่เก้า
สองหนึ่งห้าสาม
สองหนึ่งห้าสามมาตะบ้านใดเนาะครับเนี่ย
ครับ สตึกครับผมสตึกบุรีรัมย์ครับ
สตึกอ่าโอ้มาจากสตึกครับ มาหลายบ่มื้อนี้
กามาหลายอยู่ครับ
อืมถ้าคนก็ลงเกี่ยวเขาพร้อมกันนี่แหละวะ
ครับผม
ครับเขาเลี้ยวเพิ่นแล้วค่อยสิหลายเนาะ
ครับผม
อืมเอาพี่น้องครับ มาเบิ่งไว้ครับเบิ่งไว้เขาเลี้ยวมาเบิ่งไว้เด้อครับจองไว้ก็ได้ เขาเลี้ยวค่อยมาเอาก็ได้ครับ แม่ดำใหญ่ ครับ โอ้เลิกเลิกของไผน้อครับเนี่ย ดำคือหรือใหญ่ครับ ได้เลิกได้ยาวกว่าขางไงครับตัวนี้เพิ่น เอาครับเขามาเบิ่งเอาเด้อครับนี่บ่มีเจ้าของช่วงนี้ ดำใหญ่เลยครับตัวนี้ ตัวใหญ่ อ่ะเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศบรรยากาศแม่นครับอืมค่อนข้างสีบางๆจักหน่อยแหละครับมื้อนี้ เพราะว่าตลาดตรงกัน บ้านหันเปิดมื้อนี้ครับ เอาพามาเบิ่งงัวเป็นตาเลี้ยงอีกตัวหนึ่งครับบัดนี้ ลำตรงลำตุงมาสาวที่ครับแม่นบ่
ได้ได้ได้ลูกตัวหนึงแล้ว
โอ้พาลูกมาตัวหนึ่ง
อ่า
ใหญ่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกเนาะ
ครับ
ตัวนี้สูงอยู่ร้อยสี่สิบห้าบวกมาเบิ่งหนาครับ โอ้หนางามตัวนี้เนาะ หนานู่นโจโก้ครับ
นี่หลอดพร้อม
ทับไปแล้วบ่
พอมาแล้ว
โอ้เขาเบิ่งใบนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นทับไปแล้วครับแม่นี่หนังหนาดีครับหนังหนาลำตัวยาวครับแม่นี่ ยืนงาม นี่ครับศูนย์ศูนย์เจ็ดครับเจ้าเกมบอลครับ
เป็นหลอดบ่
ทับ ทับวันที่สี่สิงหาคมครับสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาครับสามเดือน สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาสามเดือนนี้เนาะ
ครับ
เข้าสามเดือนท่านตรวจท้องไหมครับนี่
ว่าถ้าได้ตรวจ
บ้านตรวจเด้อครับตัวนี้อ่าไปกำหนดคลอดไปวันที่สิบสี่พฤษภาคมหกห้าครับ มีใบมีเบอร์หลอดอยู่ทางไหนเนาะ
ถอดอยู่เทิงๆนั่น
โอ้นี่ครับอ่ามีใบเบอร์หลอดเรียบร้อยครับลงรหัสมีครับนำเชือกกระโชกนี่ลิมิตฟาร์มครับเจ้าเจียมบอลครับหลายคนหลายท่านเห็นลูกมันแล้วครับเอาพามาเบิ่งรับตัวตัวนี้หนาครับ เป็นงัวลูกที่สองตี งัวลูกที่สองโอ้แข้งขาเล็บดีนะครับนี่พุ่น หนังหนาการยืนการเชิดการยกดีครับ ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ห้าสิบเจ็ด
ห้าหมื่นเจ็ดพัน ราคาห้องไว้ซื้อเลยเนาะ
แม่น
มาตรบ้านไหนเนาะครับ
วัดวัดเฉลียกดาวอม
โอ้ปทุมรัฐ
ปทุมรัฐ
<laughs> บ้านเจเล็กครับว่าแถวนั้นไม่ต้องห่วงครับ บ้านเจเล็กส่งเขาประกวดครับแถวนี้แม่นหมดนี่เนาะ แดงแดงเหลืองแม่นหมดครับเนาะเอาครับปทุมรัฐงามครับพี่น้องลำแม่นี่หนังหนาดีครับ เป็นตาเล่นเป็นตาล่องเป็นตาซื้อไปเลี้ยงครับ เออแม่นี่ขาวใหญ่งามเห็นไหม เงาอันลาดเลย
อ๋อแล้วถอยออกมานี่
ชาเล่ใหญ่ครับชาเล่ใหญ่ ไม่ตัวนี้ใหญ่ครับพี่น้อง เท่าไหร่ครับชาเล่นี่ ตัวนี้เจ็ดหมื่น ตัวนี้ หกหมื่นไหมพอพันเนี่ยเนาะ ผู้ใดอยากได้พอพันมาเบิ่งเอาเด้อครับในสนามนี่ครับนี่ ชาเล่ใหญ่ครับไหมสีไหมอันนี้ก็สีไหมแดงครับตัวนี้ยาวครับสูงร้อยสามสิบกว่าเลยเนาะ ซึ่งสองตัวนี่ไม่ยาวครับยังไงพี่น้องหำใหญ่ครับนะ โอ้นะครับ ตัวนี้พันยังก่อน โอ้ตัวนี้บีดป่ะ ตัวนี้ชาเนาะ ตัวชาเล่ตัวนี้บีดมาเตอร์โอ้มันคือกันทั้งแต่ <laughs> เบิ่งบอกเลยเนาะ ระวังชาเล่กับบีดมาเตอร์นี่ครับมันสูสีกัน จุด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  ก็คือกันเนาะหมองไหนเนาะ อาพี่น้องอยากได้เชอเล่เด้อครับนี่บีดมาเตอร์กับชาเล่เป็นพอพันธุ์ครับมาเบิ่งในสนาม มีเบอร์ให้เพิ่นบ่เนาะครับ
เบอร์ บ่มีครับผม
บ่มีเนาะอ่านี่บ่มีนะครับพาเบิ่งราคาซื้อได้พี่น้องเด้อนี่โอ้ใหญ่ครับบีดมาเตอร์ครับโอ้ใหญ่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  อันนี้ชาเล่เด้อครับพุ่น คือกันครับงัวสองพันนี่ครับเนี่ย ครับเปิดกล้องยมมงนี้ปิดยมมงนี้ครับนี่ อ่าครับพี่น้องตลาดนัดเริ่มเปิด หลายหม่องละบอลนะพี่น้องเนาะ ตลาดน้องกรุง อำเภอนาเชือกครับ ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่ห้าสามสิบครับเปิดตามนี้นะพี่น้องเนาะ อ่าครับ กสิเอาละพ่อจากกันสมีนะพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะพี่น้องเนาะ คลิปนี้สวัสดีครับ